ครับวันนี้โรงเรียนภัทรบพิตรนะครับคณะครูและบุคลากรนะครับ เราจะนำสิ่งของไปช่วยเหลือพี่น้อง ชุมชนตำบลเสม็ดนะครับ ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะครับ ที่หมู่บ้านถูก กักหมู่บ้านนะครับ ในช่วงหลายวันที่ผ่านมานะครับ วันนี้โรงเรียนของเราจะ นำสิ่งของไปบริจาคให้กับ พี่น้องในชุมชนตำบลเสม็ดครับผม
ครับนี่คือขบวนกำลังจะเคลื่อนแล้วนะครับ อุปกรณ์เต็มรถเลยครูปุ๊ก ครูปุ๊กนำทีม มาถึงบริเวณนะครับ จุดนะครับหมู่บ้าน ครับ ตำบลเสม็ดนะครับ เดี๋ยว ครับตัวนี้ ขบวน รถจากภัทรบพิตรนะครับมา เตรียมบริจาค สิ่งของเครื่องใช้กับ กลุ่มหมู่บ้านตำบลเสม็ดนะครับที่โดนกักตัวนะฮะ ในหมู่บ้านนะครับ ที่ ตัวแล้วก็ วันนี้เป็นจุดเวลารับส่งของ ในแต่ละ เวลานะครับเดี๋ยวจะมี ตัวคุมนะครับตอนนี้ น้ำเข้า ครับตอนนี้เป็นจุดที่รับบริจาคนะครับ ครับ
ไอ้นี่ต่อไม่ได้หรอกเดี๋ยวมันจะแตก
ครับ
ต่อแถวกันก็ได้ โอ้ท่านสสครับโอ้ยท่านว่าท่านเรียกนะ
สวัสดีครับ
ได้บุญได้บุญด้วยกัน
ได้บุญได้บุญ เดิน เดิน เดินมาภาคหน่อย เดินมาภาคหน่อยเดี๋ยวถ่ายไปเอง มาภาคหน่อย
สวัสดีค่ะวันนี้โรงเรียนภัทรบพิตรนะคะนำโดยท่านผู้อำนวยการโรงเรียนภัทรท่านธัชเวช ศานติบูรณ์นะคะแล้วก็คณะครูโรงเรียนภัทรบพิตรร่วมด้วยกับท่านสสสนอง เทพอักษรณรงค์นะคะวันนี้ท่านได้นำของนะคะสิ่งของน้ำดื่มนะคะข้าวสารอาหารแห้งมาบริจาคให้กับ ผู้ที่กักตัวนะคะเนื่องด้วยสถานการณ์โควิด ที่เกิดขึ้นนะคะที่ อบต.เสม็ดนะคะตำบลบ้านโคกเพชรนะคะ
ครับตำบลเสม็ดครับกลุ่มตำบลเสม็ดนะครับมีบ้านโคกเพชร
มีบ้านโคกเพชรมีสี่หมู่บ้าน
ครับหมู่บ้านบ้านโคกพลอย บ้านเสม็ด บ้านโนนพลอยนะครับ
บ้านโคกเพชรเสม็ดแล้วก็
มีบ้านอะไรบ้างนะครับ
บ้านโนนพลอยหมู่19บ้านเสม็ด หมู่11หมู่1แล้วก็โคกเพชรหมู่7กับหมู่2ค่ะ
ครับท่านนายกนะครับ นี่นะครับมาช่วยกัน ครับท่าน ผู้การ ทัชเวชและท่านสสสนองนะครับมาช่วยยกตนเองเลยนะครับวันนี้
เดี๋ยวนี้ก็ขอให้ จัดไม่ได้อันนี้ต้องตายเลย โอ้หนัก ไปเราลงมา
ครับ ตอนนี้ก็ สิ่งของที่ วางลงนะครับตอนนี้ท่าน ทีมงานนะครับกำลังจะมา
เอาอันนี้เอานี้ขึ้นนะ เอาไฟไว้เฉียงนะคะจะได้มองเห็น เช้าก็ดึก
เป็นไงบ้างครับช่วงนี้พวกพี่ สู้ๆใช่ไหมครับ
สู้อย่างเดียวค่ะ
เห็นลูกศิษย์ที่อยู่ในนี้หลายคน ออกไปเอา มีส่งข้าวส่งน้ำกัน
ใช่ค่ะ
แล้วกลุ่มที่ตรวจเป็นไงบ้างครับที่ตรวจพบเพิ่มไหมที่ตรวจ
นิ่งอยู่
นิ่งอยู่เนาะ ครับเอาใจช่วยเอาใจช่วยช่วยกันช่วยกัน
อีกสองคนก็จ่ายรูปเราต้องเที่ยง เที่ยงผูกข้างล่าง จับเลยจับเลย
ครับกำลังจะจัดสถานที่นะครับ ท่านสนอง คุยนิดหนึ่งครับผมวันนี้ครับ
วันนี้
ครับ
ทางผู้อำนวยการโรงเรียนภัทรบพิตรนะครับ
เชิญนะครับเชิญครับ
แล้วก็คณะครูอาจารย์ของโรงเรียน ได้ เล็งเห็นถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในตำบลเสม็ด ตำบลเสม็ดและตำบลสแกซำนี่เป็นเขตบริการของโรงเรียนภัทรบพิตรอยู่แล้ว ต้องขอบพระคุณแทนพี่น้องในตำบลเสม็ดนะครับที่ท่านผู้อำนวยการและคณะครูโรงเรียนของภัทรบพิตรทุกท่าน ท่านไม่นิ่งดูดายครับ เมื่อรู้ว่าพี่น้องของเราต้อง ประสบกับข้อกรรมนะครับเป็นข้อกรรมที่ใครก็ไม่อยากให้เกิด แต่มันก็เกิดขึ้นมา เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่จะเยียวยากันได้ก็คือการเยียวยาดูแลกันไปนะครับช่วยเหลือกันไป นะครับตาม สมควรแก่กรณี วันนี้ท่านได้แสดงน้ำใจนะครับในความเป็นห่วงใยต่อสังคมเป็นคนที่มีส่วนรับผิดชอบต่อสังคมร่วมกัน ผมเชื่อแน่เลยว่าการกระทำครั้งนี้จะเป็นตัวอย่างที่ดีและ พี่น้องในตำบลเสม็ดของเราที่ประสบกับเคราะห์กรรมก็คงจะรำลึกนึกถึงพระคุณของท่านผู้อำนวยการและคณะครูอาจารย์ของภัทรบพิตร ที่ได้ให้ความกรุณาต่อชุมชนในครั้งนี้ผมในนามของตัวแทนของพี่น้องประชาชน ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการคณะครูอาจารย์ โรงเรียนภัทรบพิตรทุกท่านนะครับที่เล็งเห็นความสำคัญและให้ความช่วยเหลือประชาชนในครั้งนี้ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ยืนข้างหลัง
ยืนข้างหลังครับยืนข้างหลังครับ นี่เป็น ตัวแทนจาก เจ้าที่จากอบต.เสม็ดนะครับอบต.เสม็ดนะครับให้มา ร่วมนะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังจะครับ เดินเข้าไปนะ
ไหน พอจน เนี่ยมาอยู่ใกล้กำนันเนี่ย
โอเคครับ
ขออนุญาตเป็นพิธีเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับขออนุญาตเป็นทางการครั้งหนึ่ง ตรงนี้แหละ
ครับครับครับ
ตรงนี้ก็ขออนุญาตกราบเรียนท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสม็ด ท่านกำนันตำบลเสม็ด แล้วก็บรรดาพี่น้องอสม นะครับแล้วก็พี่น้องชาวตำบลเสม็ดที่รักและเคารพวันนี้ ทางผู้อำนวยการโรงเรียนภัทรบพิตรและคณะครูอาจารย์นะครับรวมถึง พี่น้องของเราส่วนหนึ่งได้เห็นความเดือดร้อนของพี่น้องในตำบลเสม็ดที่ประสบเคราะห์กรรม วันนี้เราได้รวมน้ำใจกันนะครับได้จัดหาสิ่งของที่มีความจำเป็น ที่จะต้องใช้ในการประทังชีพ นะครับเพื่อ มาให้ความสงเคราะห์ต่อพี่น้องที่ประสบเคราะห์กรรมในครั้งนี้ นะครับเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้นก็ประมาณ 25,000 บาทนะครับสิ่งของที่เห็นอยู่นี้เป็นน้ำใจของพวกเราทุกคนที่นำมามอบให้ ในโอกาสนี้ก็ฝากให้ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ฝากให้ท่านกำนัน ได้ช่วยบริหารจัดการนะครับดูแล เพื่อแจกจ่ายให้บรรดาพี่น้องของเราที่ประสบเคราะห์กรรม ได้รับ ให้ทั่วถึงกันเพื่อประโยชน์ของพี่น้องทุกท่านเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องของเราในส่วน ขออนุญาตให้ท่านผู้บริการได้นำพิธีมอบเลยครับ ครับเชิญครับ
ครับ มาพวกเรามา ไม่ได้มา ท่านครับโอเค
ท่านผอมีเดี๋ยวท่านผอมีอะไรจะ
ตัวแทนของตำบลเสม็ดนะคะก็ต้องกราบขอบคุณท่านสสสนองและท่านผู้อำนวยการโรงเรียนภัทรและคณะครูทุกท่านนะคะ เราในนามชาวตำบลเสม็ดต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านด้วยความเคารพนะคะ แล้วก็ อาจารย์รู้สึกอิ่มใจนะคะ ที่ท่านเห็นความลำบากของพวกเราก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ประสบแต่ความสุขนะคะมีความสุขมากๆก็ปลอดภัยจากโควิดค่ะขอบคุณค่ะ
เนาะเรียนในหนังสือเนาะ ก็ช่วยเหลือดูแลกันครับก็ให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะท่านกำนันเนาะครับผมช่วยกันให้ผู้ใหญ่ใจดีช่วยสนับสนุนด้วยนะครับท่านจจด้วยนะครับ นี่ทีมงานของเรา จะดูแลพี่น้องกันลูกศิษย์ผมอยู่นี่เยอะแยะตามคุณครูสวัสดิ์ว่า ลูกศิษย์อยู่นี่ก็ติดโควิด ไปไม่ได้เหมือนกันโรงเรียนก็เปิดไม่ได้เนาะเราก็ดูแลกันช่วงนี้นะครับ ผมฝากเรื่องนึงคือช่วย สื่อสารไปถึงผู้ปกครองให้หน่อยว่าให้นักเรียนได้เข้าเรียนออนไลน์บ้างนะครับเพราะว่ามันเรียนที่โรงเรียนไม่ได้ก็ช่วยดูแลให้หน่อยขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอให้เดินทางปลอดภัย
โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณครับ
ป้ายนี่เอาไปด้วยไหมครับ ป้ายเอาไป ครับ
ขอบคุณมากครับ ท่านสนองครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
วัดอะไรดี
ขอบคุณครับท่านสจครับสวัสดีครับ นักดนตรีตกงานเลยครับช่วงนี้ โอ้ พลกรสุดหล่อ แล้วฝั่งโคกเพชรก็ปิดอย่างนี้เหมือนกันใช่ไหมครับปิด ถึงวันที่เท่าไหร่ครับ
พฤหัสหรือวันศุกร์นี่แหละที่ผมเนี่ย
25หรือเปล่านายก25
ถึงวันที่25นะครับ
ไปด้วยกัน
อันนี้
ครับครับขอบคุณครับ
ครับเป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างกี่วันแล้วพี่
ดีมากดีมาก
มีอยู่เวรกันกี่คน
ครับหลายคน
หลายคนนะครับทั้งกลางวันกลางคืน standby
standby ไว้ตั้งแต่วัน
24 ชั่วโมงใช่ไหมครับ
ชั่วโมงครับผม
มีผลัดกัน
เป็นผลัดกันไป
ครับพี่น้องครับลูกศิษย์อยู่ข้างใน
<laughs>
หลายคนหลายคน
ศิษย์พัฒนาเยอะ
ลูกศิษย์พัฒนาเยอะครับ
โรงเรียนนี้
สู้ไปด้วยกันครับ
ครับผมสู้ๆครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ นี่คือบริเวณ เก็บน้ำนะครับ
บ้านเรื่อง
อยู่บ้าน เราก็เลยบอกว่าอุ้ยก็ยังไงล่ะทีนี้ก็เลย
เขาประชาสัมพันธ์ตั้งแต่ตอนคืนเนาะ
ใช่นั่นแหละเด็กจะแจ้งมาตอนกลางคืนว่าผู้ใหญ่บ้านนะเขาจะประกาศปิดเราก็เลยบอกว่ารอดูสถานการณ์ก่อนพอตอนเช้าประกาศปิดเราก็เลยบอกว่าไม่ต้องมา ก็คู่หนึ่งบอกว่าหนูออกมาก่อนที่หมู่บ้านจะประกาศปิด
ถ้าประกาศปิดก็จะไม่บอกใครแล้วครับถ้าบอกก็ออกหมดนะครับ
ใช่
เพราะวันนั้นก็ ท่านรองผู้ว่ามาบัญชาการเองเลยก็ประมาณ3 ทุ่ม
อืม
ก็ประชุมกันอยู่พักหนึ่งก็ รีบปิดทันที ก็นั่นแหละ รีบอ้อมสั่งตำรวจทหารอ้อมหมดเลย ครับแต่ก็มีเล็ดลอดมั่ง
นั่นแหละผวาเสร็จพอถึงวันจะไปคัดตัวโทรไปบอกว่าครูหนูไปตรวจโควิดมาผลยังไม่ออกก็เลยบอกก็ไม่ต้องมาเลย
ครับผม
ขออนุญาต
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับ
อันบัว
ครับ
อ๋อครับผม
หมู่บ้านเหมือนกัน
อ๋อโดนเหมือนกัน
แล้วผมจะเอาไปช่วยครู
ครับ
ครับผมครับครับ
ขอบคุณมากครับ
ฝากลูกศิษย์เข้าเรียนออนไลน์ด้วยนะครับ ทั้งมีหลายอย่างเลยทั้งกลุ่มเฟซกลุ่มไลน์
ครับ
ครับต้องใช้ออนไลน์กัน